นี่ นี่ อีอ้วนนั่งลง หมดแล้วพี่
นี่เหรอ มีตรงนี้
นั่งก็เรียบร้อยนั่งเรียบร้อยได้กิน โยนมา เอากันในกะ มาทางซองมาได้ยินอ่ะหา
เดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้ว
เดี๋ยวนั่งลงลูกนั่งก่อนนั่งก่อน โยนมา
ตุน
มา
วุบปุ๊บ
นั่งลงนั่งลงตุนนั่งลง นั่งลงอย่าแม่บอกอ่ะ นั่งลง ถ้ามานั่งลงมาได้กิน อ่ะ อันนี้ของตุน อืม นี่นี่หอยเลี้ยง นี่ของ นี่ของอ้วนนั่งลงอันมือนั่งลงพี่นั่งลง ตุนย่องกาลานนอน หมด มีแล้ว มันไปตากสองจานเดียว ตุน